สวัสดีครับ วันนี้เรามา unpack ตัว AMT01 นะฮะ AMT01 ก็จะเป็นตัว pH meter แบบปากกานะครับ ที่ วัด temp ได้ด้วยนะฮะ ตัว pH ก็จะ-2ถึง 16 นะครับ temp ก็0ถึง90 องศา จะเป็นลักษณะคอนเซปต์แบบปากกา resolution 0.01 นะฮะ Automatic Temperature Compensation ก็คือชดเชยอุณหภูมิอยู่ในช่วง 0 ถึง 90 องศา C Calibrate ที่ 4 7 และก็ 10 นะครับ โอเค กล่องมันจะเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้นะฮะ กล่องกระดาษ ถ้าเปิดออก จะเจอ ออกก็จะเจอกระเป๋า พลาสติกแข็ง หิ้วหิ้ว เปิดกระเป๋า ก็จะมีคู่มือ มีตัว หกเหลี่ยมขันเปลี่ยนแบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่ มีสายห้อย
384193
อันนี้จะมีตัวเครื่อง มีน้ำยาปรับเทียบ 4 กับ 7 แล้วก็น้ำยาล้างหัววัด นะครับ โอเค เราดึงตัวเครื่องมา กดปุ่มเปิดเครื่องนะฮะ ตัวนี้คือปุ่มปิดเปิดเครื่องนะฮะ
200นะคะ
ตรงกลางจะเป็นปุ่มปิดและก็เปิดเครื่อง
อยู่ที่ 10,700 บาทค่ะ
นะฮะ
ค่ะตัวนี้
เดี๋ยวปุ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีปิดก่อน
สองตัวไม่มีสต็อกนะคะต้องรอ
หัววัดนะฮะ หัววัดสังเกตว่าหัววัดเนี่ยมันจะมีไอตัว ครอบหัววัดก็คือตัวเนี้ยนะฮะ ตัวนี้จะใส่น้ำยาเก็บรักษาหัววัดก็คือ storage electro storage solution หรือ น้ำยาเก็บรักษาหัววัดนะฮะ ใส่แล้วก็เอาตัวหัววัดก็คือส่วนนี้นะฮะ แช่ลงไปใน storage solution ครับ ต้องดูแลรักษาให้ดี pH ไม่งั้นมันหัวมันจะเสียง่ายนะฮะ ครับ ก่อนใช้งานเราก็หมุนเกลียวออกมานะฮะ แล้วก็ เอาอันนี้แยกเก็บไว้นะฮะ ไอ้ส่วนที่จุ่มน้ำยาก็คือส่วนหัววัดที่เป็นกระป๋องแก้วเนี่ยต้องสัมผัสน้ำยา นะฮะ เราก็จุ่มล้างในน้ำ นะฮะ จุ่มล้างในน้ำเปิดขึ้นมา ครับ ล้างหัววัดก่อนนะฮะ สังเกตว่าน้ำ สะอาด จุ่มในน้ำสะอาดนะฮะ ค่าด้านบน ค่าด้านบนก็แสดงค่า pH ของน้ำที่เราจุ่มลงไปล้างนะฮะ ค่าล่างก็คือจะเป็นอุณหภูมิ นะครับ การใช้งานก็คือจุ่มคนๆอ่านค่านะฮะตัวปุ่มนี้ ก็คือจะเป็นปุ่มของ การ โฮค่านะครับอย่างเช่นเราจุ่มไปเราไม่สะดวกจดก็คือการค้างค่านั่นเองไม่ให้เครื่องวัดต่อหรือล็อกค่านั้นไว้กดอีกทีก็คือเป็นการวัดค่า นี่ปุ่มโหมดนะฮะโหมดจะใช้ในเรื่องของการ เปลี่ยนโหมดของตัวอิเล็กโทรดนะฮะ PHMV แต่นี่เราใส่หัว pH ก็คือจะทำอะไรกับโหมดไม่ได้ ปุ่มนี้ปุ่ม calibrate เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการ calibrate กัน วิธีการ calibrate ก็คือเตรียมน้ำยามาตรฐานนะฮะค่า 4 ค่า 7 แล้วก็ค่า 10 นะฮะ calibrate ค่า 7 ก่อนเสมอ สะบัดสะบัด เช็ดหัวข้างนอกนะฮะ จุ่มไปใน 7 เราดูเครื่องมาอ่านได้เท่าไหร่ ถึงไหมเนี่ย เครื่องมาอ่านได้ 6.5 กว่า 6.6 นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม calibrate นะฮะ เครื่องก็จะปรับไปที่ 7.0 ให้อัตโนมัติ เราแช่ไว้จนเครื่องอ่านค่าได้ 7.0 แล้วก็เรา calibrate 7เรียบร้อยเราก็ล้างหัววัดสะบัดสะบัดแล้วก็เช็ดข้างนอก ต่อไปเราจะ calibrate ค่า 4 แล้วก็จุ่มในน้ำยาค่า 4 นะฮะเรารอดูว่าเครื่องอ่านค่าได้เท่าไหร่ ค้นๆนิดนึง เครื่องอ่านค่าได้ 4.20 กดปุ่ม calibrate ค้างเพื่อจะปรับไป 4.00 เครื่องกระพริบ 4.00 รอจนกระทั่ง ขึ้น SA N อันนี้ calibrate 4.00 เรียบร้อย ต่อไป calibrate ค่าที่ 3 คือ calibrate ค่า 10 ตัวนี้คือน้ำยาค่า 10 จุ่มล้างหัววัดสะบัดสะบัดเช็ดข้างนอก จุ่มในค่า 10
แล้วก็ แล้วก็จะรู้ค่ะ เราไม่ผ่านก้อนไปได้อยู่แล้ว
เครื่องอ่านได้ 9.77 แล้วก็ calibrate ไปเพื่อให้มันปรับไปเป็น 10 ให้ที่ถูกต้องตามน้ำยา เครื่องก็จะปรับตัวเองไปที่ 10
ORA อาจารย์ค่ะ
แค่นี้เอง นี่คือการ calibrate ค่า C 70 เราเข้าไปใช้งานได้
ไทยแลนด์
หลังจากเอาไปใช้งานจุ่มวัดหลังใช้งาน ล้างหัววัดนะฮะ แล้วก็ในนี้มันจะต้องใส่น้ำยา storage solution น้ำยาเก็บรักษาหัววัด หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ buffer ค่า
ไทยแลนด์
4 นะฮะ ใส่ก็ได้แบบใสนะครับ
ลอง
ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หมุนในนี้ให้แช่อยู่ใน buffer 4
1 7
ครับ แล้วก็ปิดตัวนี้เก็บไว้เหมือนเดิม
แล้วจะหมด
นะฮะ แค่นี้คือการเก็บรักษา โอเค มีคำถามเพิ่มเติมโทร 02 531 6293 หรือ ponpe.com นะฮะ ponpe.com ขอบคุณครับ